ผมก็าาีท <Yo. S 2> oh ีมเต้นเต้นแล้วยกยกด้วยยกแล้วเจลลี่เจลลี่มานี่แล้วมาเร็วมาเร็วเออหนูจะเต้นก่อนเออ